พระสมเด็จวัดระฆัง พุทธศิลป์ต้องถูกพิมพ์เนื้อมวลสารต้องถูกทำ ริ้วร่องรอยคือสำคัญเป็นใบประกันเป็นใบการันตีที่เด็ดขาดที่สุด เสียงดังๆเล่าลูกหลานฟัง พระสมเด็จวัดระฆังต้องเต็มร้อย นี่ เนื้อพระสมเด็จวัดระฆัง หนึกนุ่มนวลฉ่ำ เป็นพระทำมือยุคโบราณผ่านกาลเวลามาช้านาน ร้อยห้าหกสิบปี ดูดีๆองค์พระท่านต้องแสดงธรรม นี่เอาไว้ชัดที่สุดเอาไว้ชัวร์ช้าช้า ชัวร์ชัวร์ในพระสมเด็จวัดระฆัง ขอเพื่อนๆจงดูเลย บนพื้นผิว เนี่ยคือเป็นเอกลักษณ์ เอกลักษณ์อันสำคัญในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ไม่ได้ง่ายๆอย่างที่คิด หนึกนุ่มนวลฉ่ำไม่แข็งเป็นหิน ไม่เป็นมันละเลื่อม สะท้อนแสงแวววาว เนื้อที่สำเร็จจากการเสกและจารเนื้อพระสมเด็จวัดระฆัง เนื้อพระทำมือยุคโบราณ ขอเพื่อนๆจงจำเถอะ พระสมเด็จวัดระฆัง เป็นพระทำมือ แกะแบบแม่พิมพ์ด้วยมือพุทธศิลป์คือต้องสวยงามและถูกพิมพ์ เนี่ย เนื้อผงมวลสารเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังเป็น เป็นสิ่งที่อัศจรรย์ที่สุด หนึกนุ่มนวลฉ่ำ นวลฉ่ำเป็นที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆัง ผมจะทำคลิปไปเรื่อยๆให้ท่านให้เพื่อนๆได้ดูและพิจารณา แล้วอย่าเสียสตางค์กันอีกเลย สองร้อย ห้าร้อย แปดร้อย สิบล้าน ขอให้ท่านดูเถอะพระสมเด็จวัดระฆังไม่ได้ง่าย ไม่ได้ง่ายๆอย่างที่คิด ยากที่สุด เป็นพระทำมือสมัยโบราณ เนี่ยพระตัดมือทำมือสมัยโบราณ พิมพ์ใหญ่พระประธานเนี่ย เนี่ย เส้นซุ้มต้องมีเส้นซุ้มกรอบกระจกพิมพ์ใหญ่เนี่ยนี่กรอบกระจกไม่ได้ตัด เนี่ยแสดงกันชัดๆในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ด้านฝามือก็เป็นรอยปาด เนี่ยปาดสมัยโบราณ ปาดข้างปาดลงเนี่ย ปาดลงด้วยเส้นตอกหรือของมีคมเนี่ยชัดๆเนี่ยหลักฐาน แล้วก็ปาดลงข้างอีกทีหนึ่ง ในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยยุคโบราณเนี่ย ท่านดูขอบ ขอบข้างอย่างโบราณเนี่ย เนี่ยดูขอบดูเส้นขอบ ดูการตัดขอบสมัยโบราณเนี่ย ในพระสมเด็จวัดระฆังนะ พูดเสียงดังๆ จะทำคลิปมาให้ได้หมื่นคลิปนี่ เนี่ย รอยเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย บนพื้นผิวเนี่ย เนี่ยบนพื้นผิว พยายามจะทำ ถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็น รอยเหี่ยวเหี่ยวย่นย่น เนี่ยบน พระสมเด็จองค์นี้จะมีรอยเหี่ยวย่นอยู่บริเวณขอบด้านบนเนี่ย ด้านบนกับพื้นผิวด้านล่าง เนี่ยพื้นผิวด้านล่างเนี่ย รอยเหี่ยวเหี่ยวย่นย่น คล้ายๆผิวคนแก่ๆ เนี่ยเพื่อนๆดูบริเวณตรงนี้จะเป็น เป็นเส้น วิ่งไฟกันไปไฟมาคือเป็นรอยเหี่ยวย่น แล้วก็พื้นผิวด้านล่าง เนี่ยด้านล่างเนี่ย ที่ไม่โดนสัมผัสรูปคลำเนี่ย รอยเหี่ยวเหี่ยวย่นย่น มีนี่คือเป็นทีเด็ดทีเด็ดของพระสมเด็จวัดระฆังคือการพิจารณาพระแท้ เนี่ยเป็นพิจารณาพระแท้ เนี่ยดูง่ายเป็นการพิจารณา เนี่ยกล้าพลาดกล้าพูดกล้าฟันธง เนี่ยนี่ก็เป็นเป็นทีเด็ด เป็นทีเด็ดในพระสมเด็จวัดระฆัง เนี่ย ที่ย้ำทุกๆคลิปทุกๆครั้ง เนี่ยไม่อยากให้ใครเสียสตังค์ละไม่อยากให้ใครใครเสียรู้คน เนี่ยพระสมเด็จวัดระฆังที่ผมบอกว่าไม่ง่าย ไม่ง่ายอย่างที่คิด มีไม่มาก แล้วก็หายากยากยากที่สุดพระสมเด็จวัดระฆังเป็นพระทำมือ เนี่ย ให้เพื่อนๆได้ดูเถอะ ดูเนื้อเนื้อนี่ก็แยกเสร็จแล้วจากพระเกจิ พระธรรมเทียมผมไม่พูดถึงเลยห่างคนราวฟ้ากับดินผมไม่พูดถึงพระธรรมเทียม เนี่ย พระเกจิห่างกันกับพระเกจิพระสมเด็จวัดระฆังร้อยห้าหกสิบปีเนี่ย พุทธศิลป์เนี่ยต้องถูกพิมพ์พิมพ์ใหญ่พระประธานเกศปลีใบหน้ามะตูมเนี่ยเส้นซุ้มครอบแก้ว เนี่ยองค์พระประธานเนี่ยองค์พระประธานในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เนี่ยเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เนี่ยคนที่ดูเป็นก็จะดูเป็นแล้วดูเป็นตั้งแต่คลิปแรกๆเลย เนี่ย ผมย้ำถ่ายให้ชัดๆถ่ายช้าๆไม่รีบเนี่ยให้ดูกันชัดๆเนี่ยทั้งขอบ เนี่ยเพื่อนๆนี่ผมบอกว่า ถ้าชัดกว่านี้ก็มาดูองค์จริงเนี่ย เนี่ย ให้มาดูองค์จริงที่บ้านผมก็พูดไปเนี่ยให้เพื่อนดูเนี่ยเนี่ยขอบข้างพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เนี่ยการขอบรอยแตกยุคโบราณเนี่ย ก็จะยุบแน่นอย่างนั้นละยุบแน่นแอนตัวเนี่ยพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยขอบแอนเนี่ย แอน เนี่ยขอบข้างเป็นร่องสอนเลยเนี่ย เนี่ยมีเฉพาะพระสมเด็จวัดระฆังเท่านั้นเอง เพื่อนๆอย่า เพื่อนขอขอเพื่อนๆเห็นคลิปผมแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆไม่ดูก็ปัดผ่านได้เลยแต่ถ้าใครสนใจก็ดูเพราะว่าผมมีองค์เดียวผมบอกแล้ว มีเพื่อนบอกว่ามีองค์เดียวเหรอผมบอกเพื่อนทุกคลิปเพราะว่าผมมีองค์เดียวเท่านั้นเอง ช่องนี้แสดงองค์เดียว เนี่ยแสดงองค์เดียวแค่นั้นเอง เพราะว่ามีองค์เดียว เนี่ยไม่อยากให้ใครเสียรู้คนที่ออกมาพูดอะ เสียดายแล้วไม่อยากให้ใครเสียตังค์สองร้อย สามร้อย ห้าร้อย แปดร้อย เจ็ดล้าน ยี่สิบล้านไม่อยากให้ใครเสียสตางค์แล้ววัดระฆังอะไม่ได้ง่ายๆ ไม่ใช่เช่ากันง่ายๆวัดระฆังเนี่ยเนี่ยดู เส้นซุ้มเส้นทึบด้านล่างอะลีลาเนี่ยการลื่นสไลด์ ลื่นสไลด์ลงเนี่ย หนึกนุ่มนวลฉ่ำพระทำมือยุคโบราณผ่านการเวลามาช้านานร้อยห้าสิบกว่าปีแล้ว เนี่ยเส้นซุ้มครอบแก้วเนี่ยกรอบกระจกเส้นกรอบกระจกเนี่ยบังคับตัดตรงตัดกรอบตรงเนี้ย พิมพ์ใหญ่เขาบอกอยู่แล้วท่านบรมครูก็พูดอยู่ทุกทุกสำนักเขาก็สอนอันนี้เป็นอันดับต้นๆแล้ว ยี่สิบปีสามสิบปีเราอ่านเราเจอมาแล้ว ต้องมีกรอบกระจกเนี่ยกรอบกระจกบังคับตัดเนี่ยเนี่ยกรอบนี่นี่ปาดด้านฝานี่ด้านซ้ายกรอบไม่ได้ตัดเนี่ยเห็นชัดๆเนี่ยเนี่ยกรอบกระจกเนี่ย เนี่ยชัดๆไม่มีอะไรที่จะมาหักล้างได้เนี่ยไม่มี เดี๋ยวผมพูดเสียงดังเพราะอะไรพูดเสียงดังผมเป็นคนเสียงดัง เนี่ย พูดเสียงดังเนี่ยวัดระฆัง ไม่มีมาหลอกคนไม่มีมาหลอกใครในพระสมเด็จวัดระฆังขอให้เพื่อนไปดูเถอะไปดูพระสมเด็จองค์แท้ๆที่เขาเขาไล่กันแต่เราไม่ก้าวล่วงของช่องอื่นแต่ขอให้เพื่อนไปดูเถอะ องค์สามสิบล้านห้าสิบล้านขอเพื่อนไปดู พระสมเด็จวัดระฆังที่ผมย้ำเลยพุทธศิลป์ต้องสวยงามเนี่ยพุทธศิลป์ แล้วก็เนื้อเนื้อต้องถูก ถูกทำคือเนื้อที่ทำจากกัน ที่ทำมือยุคโบราณอะ ปัทมังอิทิเจจีดิสิงเหมหาราชและผงพุทธคุณนำมาทำเป็นเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังอะ แล้วก็ธรรมชาติริ้วร่องรอยต้องเต็มร้อยปูไต่นอนด้นรังปลวกหลุมบ่อโลกพระจันทร์ ริ้วระแหงที่เป็นเกล็ดกระดีริ้วระแหงที่เป็นคล้ายๆรากใบผักชีรูพรุนหลุมโพรง การตัดขอบสมัยโบราณทุกอย่างต้อง ต้องประสานสัมพันธ์กันทุกอย่างทั้งพิมพ์ทั้งเนื้อทั้งธรรมชาติ จึงจะมาเป็นพระสมเด็จวัดระฆังราคาเป็นร้อยล้านไม่ใช่ง่ายๆไม่ใช่จ่ายกันง่ายๆจ่ายสองร้อยสามร้อยอย่าจ่ายเลยครับเสียดายตังค์เจ็ดร้อยพันสองห้าพัน ยี่สิบล้านต้องให้ได้เต็มร้อยจึงจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง ที่บอกว่ายังน้อยหายากที่สุดในโลกเนี่ยขอให้เพื่อนๆดูเถอะ เนี่ยไม่มีมาหลอกช่องนี้ไม่มีมาหลอกคนเนี่ยคนที่ไม่เชื่อก็ปัดผ่านได้เลย เนี่ยถ้าใครเชื่อเนี่ยขอบข้างเนี่ยอย่างโบราณเนี่ย บริเวณขอบเนี่ย เนี่ยไม่มีก้อนกรวดก้อนทราย ฝังแน่นคงทนในพระสมเด็จวัดระฆัง ยังมีลึกๆอีกเยอะในพระสมเด็จวัดระฆังอ่ะ เป็นสะเก็ดเงินสะเก็ดทองไม่ได้มองเห็นง่ายๆต้องส่องกันเป็นวันๆล่ะเห็นกันนิดๆวับวับแวมแวม อยู่ในซอกลึกๆมีน้อยที่สุดเนี่ยก็เป็นที่เป็นการลึกๆที่จะต้องบอกกันต่อๆไปอีก ไม่ได้ง่ายๆไม่มีก้อนกรวดก้อนทรายที่จะ นูนเด่นลอยขึ้นมาบนพระสมเด็จวัดระฆังอ่ะ พระสมเด็จวัดระฆังก็มีแต่ก้อนมวลสารมงคลก้อนขาวพุทธคุณ อยู่บนขอบข้างเดี๋ยวผมก็ค่อยๆสอนไป เนี่ยในพระสมเด็จวัดระฆัง ยากที่สุดนี่ผมบอกว่าพระสมเด็จวัดระฆัง ถ้าเพื่อนๆขอเพื่อนๆดูเถอะ เนี่ยศึกษาเหมือนดูองค์จริงเลยเนี่ยผมให้ดูเหมือนดูองค์จริงเลย เนี่ยพยายามจะ ทำไฟส่องเนี่ย รอยเหี่ยวๆย่นๆเพื่อนดูเถอะ ปลายนิ้วเนี่ยปลายนิ้วผมเนี่ยเนี่ยทั้งขอบบนเนี่ย เขาเรียกรอยเหี่ยวย่นเนี่ยเนี่ยบนพื้นผิวด้านล่างแหละ ไม่ใช่รอยแปรงปัด เคยเคยเจอเขาบอกรอยแปรงปัดไม่ใช่รอยรอยแปรงปัดนะครับ ไม่ใช่แปรงปัด เป็นรอยที่เกิด เกิดขึ้นโดยธรรมชาติริ้วร่องรอยเป็นเส้นที่วิ่งวิ่งโค้งแล้ววิ่งโค้งแล้วก็วิ่งประสาน วิ่งโค้งไปโค้งกันมาประสานสัมพันธ์ตัดกันไปตัดมา ไปดูไปดูผิวอ่ะดูดูผิวคนแก่ๆไปขอดูผิวเนี่ยดูผิวคนแก่ที่ท่านครูบอกจะเหมือนพื้นผิวพระสมเด็จวัดระฆังอ่ะเป็นเส้นวิ่งสลับไปสลับกันมาเป็นโค้งสลับไปสลับมาอันนั้นคือเป็นทีเด็ดในพระสมเด็จวัดระฆัง ไม่ได้เป็นรอยแปรงปัดนะครับแล้วก็ไม่ได้มีเยอะเนี่ยไม่ได้มีทุกสัดส่วนทุกส่วนเนี่ยไม่มีเนี่ยองค์นี้มีอยู่สองเนี่ยเนี่ยมีอยู่มุมนี้ มุมนี้กับด้านล่างเนี่ย ด้านล่างเนี่ย มีแค่นั้นเองที่เราได้เห็นได้เหลือ เนี่ย หนีไม่ได้พระสมเด็จวัดระฆังผมพูดเสียงดังเสียงแห้งเนี่ยเพราะ เพราะว่า ไม่อยากให้ใครเสียสตังค์เนี่ย เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มร้อยเราต้องเต็มร้อยท่านดูฐานเลยเนี่ยปลายมุมแหลม เนื้อพระสมเด็จวัดระฆังเนื้อโบราณอะ ผ่านการสัมผัสรูปคลำเนื้อจะเป็น เป็นเขาเรียกว่าเนื้อลายเนื้อลายเนี่ยเนื้อโดนสัมผัสรูปคลำเนี่ยเนี่ยมุมแหลมเนี่ย อันเนี้ยมุมแหลมคือ ขาโต๊ะแหละเนี่ยขาโต๊ะเนี่ย เนี่ย ฐานหมอนเนี่ยฐานหมอนเชิดงอนปลายเชิดงอนขึ้นข้างบนเนี่ย เนี่ย เนี่ย อันนี้นี่ด้านฝานี่เข่าฝายาวสลวยเนี่ยเข่าซ้ายนูนเด่นเป็นที่สุดเนี่ยเข่าซ้ายนูนเด่นเนี่ยนูนเด่นเป็นที่สุดเข่าซ้ายเห็นไหมนูนเด่นเป็นที่สุดเนี่ยนี่คือเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธานเนี่ย เพื่อนๆถ้าติดตามผมนะ เชื่อเถอะไม่มีโกหก แล้วขอเพื่อนๆไปดูที่อื่นไปศึกษาจากอาจารย์ มีร้อยอาจารย์ร้อยตำราไปศึกษาดู ไปเรียนรู้ไปดูแล้วมาดูองค์นี้เพราะผมมีองค์เดียวเท่านั้นเอง ถ้าเพื่อนเบื่อก็ไปดูที่อื่นแล้วก็มาดูองค์นี้เนี่ยผมจะค่อยๆแจกแจง ให้เพื่อนๆได้ดูให้ได้เห็น จะลงไปเรื่อยๆลงไปเป็นหมื่นคลิป ขอเพื่อนๆนี่ อย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งหนีกันขอให้ดูเถอะพูดความจริงแล้ว ไม่อยากให้ใครเสียสตางค์เนี่ยถ่ายภาพนิ่งๆ ไม่รีบร้อน ให้พิจารณาให้เหมือนเพื่อนได้ดูเลยอ่ะ ผมจะเอาแบบ ให้เพื่อนได้ดูเหมือนเหมือนดูองค์องค์จริงเลยเนี่ย เพื่อนไม่ต้องนั้นดูเหมือนดูองค์จริงเลยเพื่อนดูดีๆ ดูดีๆพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ที่ผมย้ำนักย้ำหนาพระสมเด็จวัดระฆังท่านครู ต้องคมชัดลึกอ่ะสาเหตุอะไรรู้ไหมพระทำมือกดแบบด้วยด้วยมือยุคโบราณอ่ะพิมพ์ต้องลึกคมชัดลึกสมเด็จโตท่านพิถีพิถันในการสร้างไม่ได้เลอะเลอะเทอะเทอะเบี้ยวเบี้ยวบูดบูดเบลอเบลอตื้นตื้นไม่ใช่วัดระฆังอะครับ ต้องคมชัดลึกพระทำมือท่านนึกภาพเนี่ยทำมือทีละองค์แล้วมาแจกสมัยโบราณอะ มันจะไม่สวยงามได้ยังไงอะ ต้องคมชัดลึกเนี่ยให้ท่านดูคมชัดลึกที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆัง เสียงแห้งผมก็ยังจะพูดพูดดังๆเลยเนี่ยเนี่ยพิมพ์ใหญ่เนี่ยใบหน้ามะตูม เนี่ยเกตปลี คือไม่รู้จะชัดยังไงเลยผมเอาไว้ชัดที่สุดแล้ว ขอให้ท่านไปดูที่ ช่องอื่นได้เลยที่ผมก็เคยดูแต่ไม่ไม่ไปวิจารณ์นะ ขอให้เขาทำให้ชัดอย่างนี้นะฮะ ให้ชัดแจ๋ว ให้ชัดเหมือนดูองค์จริงอ่ะเนี่ยเหมือนเพื่อนดูองค์จริงเลย เนี่ยเหมือนดูองค์จริงเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อน เนี่ยอย่าเบื่อผมทำให้ดูเหมือนองค์จริงเลยเนี่ยเนี่ยส้นซุ้มครอบแก้วเนี่ย ต้องคมชัดลึกองค์พระประธานต้องคมชัดลึกทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งพิมพ์ทั้งเนื้อทั้งธรรมชาติต้องเต็มร้อยที่ผมบอกต้องเต็มร้อยพระสมเด็จวัดระฆัง เล่าเสียงดังๆจะทำให้ได้หมื่นคลิปเพื่อนๆขอโชคดี